สวนจะเตรียมดินในกระถางลักษณะนี้ก็คือ เศษใบไม้ เศษกิ่ง อะไรก็ช่างที่มันร่วงอยู่ในสวน เราก็จะโยนลงกระถางไปก่อน อย่างเงี้ย เราก็โยนลงไปก่อน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ อย่างคราวที่แล้วต้นย้ายกิ่งพริกใช่ไหม อันนี้เขาเริ่มแตกแบบนี้ แบบนี้ขึ้นมา แล้วคือเราต้องการให้เขามีกิ่งเยอะที่สุดเพื่อจะเพิ่มการออกดอกของเขาตามกิ่งแขนงที่มันแตกใช่ไหม กิ่งยอดสุดที่มันมาลักษณะนี้คือตัดทิ้ง เหลือไว้แค่นี้ แล้วก็ตัด นู่นก็ตัด แม้แต่แมงลักก็ตัด เพราะต้องการกิ่งแขนง เราไม่ต้องการยอด นี่ อันนี้เพิ่งปรับตัวยังไม่เท่าไหร่ แต่นี่ก็ถือว่าแตกยอดใหม่ได้ดีมาก โอ้ สุดยอดนะ เดี๋ยว กว่าจะถึงเดือน 3 เดือน 4 เขาจะติดลูกให้เห็นไหม เพราะว่าตอนนี้มันเดือน 1 จะเข้าเดือน 1 2 3 ถ้าเขาออกดอกได้ก่อนถึงเดือน 3 นี่ถือว่าเก่งมากเลย ลอง อยู่ญี่ปุ่นมันหนาว แต่ละคนอาจจะทำได้ไม่เหมือนต้น เพราะว่าไม่มีเฮาส์ เพราะฉะนั้นต่อให้ไม่มีเฮาส์ ตอนที่เราปลูกผัก พวกพริก พวกอะไรก็ช่างที่เราต้องการให้มันแตกแขนงเยอะๆ น่ะ ให้ช่วยกันทำเลย นั่นคือตัดยอดตรงนี้ทิ้งไปเลย ไม่ว่าจะเป็นกะเพราโหระพาแมงลัก เราต้องการให้เขาแตกแขนงเยอะๆ น่ะ ยอดบนสุดให้ตัดทิ้ง หรือให้ตัดให้บ่อยที่สุด เพื่อจะให้แขนงเขาแตกออกมาแบบนี้ อันนี้ต้นย้ายมาได้กี่วันจำไม่ได้แล้ว แต่เริ่มแตกแบบนี้ก็คือต้น โอเค ถ้าเขาแตกแสดงว่าระบบรากมันเดิน ระบบรากมันเดินปั๊บ เราก็ตัดบนทิ้ง แค่นั้นแหละ ที่เหลือก็คือเลี้ยงไปเรื่อยๆ แค่นี้